ก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเป็นพิเศษสักหน่อย
ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันขอบังอาจทูลถาม ทรงคิดอย่างไรกับคุณน้ำเชี่ยวเพคะ
แม่เพน
ตอบหม่อมฉันมาเถอะเพคะ เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะถ้าองค์หญิงทรงประทับใจคุณน้ำเชี่ยวขึ้นมา เจ้าทรงสวรรค์ต้องทรงไม่พอพระทัยแน่เพคะ
หญิงไม่ได้ประทับใจใครทั้งนั้นแหละ หญิงรู้ ว่าหญิงเป็นใคร หญิงเป็นองค์หญิงผู้สูงศักดิ์ หญิงรู้ ว่าหญิงไม่มีสิทธิ์ทำอะไรตามใจตัวเองอยู่แล้ว
ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันขอทูลเตือนองค์หญิงให้ทรงทราบว่า เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่จะปล่อยให้สามัญชนอย่างคุณน้ำเชี่ยว จับมือถือแขนองค์หญิง
แม่เพน
เพคะ หม่อมฉันเห็นที่คุณน้ำเชี่ยว ประคององค์หญิงที่ตัวเปียกปอนเข้ามาในบ้านเมื่อคืน
คือว่าเมื่อคืนนี้ เราสองคนตกไปในสระน้ำด้วยกัน แล้วคุณน้ำเชี่ยวก็เป็นห่วงหญิงก็เลยช่วยประคองหญิงมาส่ง มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยนะแม่เพน
องค์หญิงเพคะ ไม่ว่าองค์หญิงจะทรงคิดกับเขาในแง่ใดก็ตาม คงจะเป็นการดีกว่า ถ้าองค์หญิงจะอยู่ห่างจากเขาให้มากที่สุด อย่าลืมนะเพคะองค์หญิง ว่าองค์หญิงทรงเป็นคุณภัสสรแค่เพียงชั่วคราว แล้วก็ต้องกลับไปเป็นองค์หญิงนภัสราวดีแห่งศิครินทร์ในไม่ช้า องค์หญิงไม่มีวันหนีความจริงข้อนี้ไปได้หรอกเพคะ
มีสิ่งเดียวที่ใจฉันกลัว คือพรุ่งนี้ไม่เจอหน้าเธอเหมือนเก่า หากไม่มีเธอ แล้วชีวิตฉันมีเพื่ออะไร อยากจะหยุดเวลาให้นาน ให้ความรักของเรามันคงเรื่อยไป เวลาที่มี จะเอ่ยคำนี้ให้หมดทั้ง
อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป